หมอวรงค์ ฟาด เศรษฐา ชู ทักษิณ กุนซือทำรัฐบาลเสื่อม วันที่ 22 กันยายน 66 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวรงค์เดชกิจวิกรม วงเดชกิจวิกรมระบุว่า นายกเศรษฐาควรพูดกับสื่อต่างประเทศว่าจะให้นช.ทักษิณจำคุกเหมือนประชาชนทั่วไปเพื่อหลักนิติรัฐนิติธรรมความเท่าเทียมท่านเชื่อไหมว่าภาพของนายกรัฐมนตรีเมืองไทยจะดูดีในสายตาชาวโลกทันที แต่การที่ท่านไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศว่าจะให้นช.ทักษิณมีบทบาทในรัฐบาลนี้เป็นประธานที่ปรึกษานายกเมื่อพ้นคุกผมคิดว่าสื่อต่างชาติคงมองว่าเมืองไทยคงหาคนเก่งที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่ได้แล้วหรือจึงต้องไปรอนักโทษคดีทุจริตมาเป็นที่ปรึกษา สุดท้ายแล้วท่านอย่าไปโทษใครเลยท่านนั่นแหละที่เป็นผู้ทำลายเครดิตความน่าเชื่อถือรัฐบาลท่านเองที่สำคัญนี้เป็นเพียงช่วงเริ่มต้นผมยังแอบให้กำลังใจท่านแต่ดูแล้วท่านยังต้องผ่านอีกหลายเรื่องน่าจะลำบากมาก